โหน อะไรของเธอยกแข้งยกขาเธอ ขา ท้องเธอก็ลายอ่ะ ท้องเธอลายเหมือนวัวเลยเนาะ ดูนอน นอนทุกคน ดูดิเขานอน เนาะ FC เขาขำเธอแล้ว นอนเหมือนคนเลย พี่หญิงเขารำคาญเลยเนาะเธอเนี่ยหน้าแก่แล้วมันนอนอะไรน่าเกลียดอย่างนี้ดูดิทุกคนเขานอน โอ้ยเนาะ เธอนี่ อะไรของเธอ สะดิดสะดิ้ง สลิดดก ดูคนเขานอนเหมือนคนนะ แหมทำเป็นลุกไม่ได้ อะไรของเธอเธอนอนหงายเอง <laughs> ยายตอง ยายตอง เหมือนไส้โนะนั่นตัดรูปท้องให้ ตัดรูปท้องให้ ท้องเธอ แต่ท้องเธอเหมือนวัวเลยเนาะดูดิ ท้องเหมือนวัวดูขาเขาดิโนะขาเธอใหญ่อะขาเธอน่าเกลียดมากโนะขาเธอดำอะ ขาเธอดำอะ เธอไม่สวยเลยโนะขาเธอดำไม่เหมือนพี่หญิงเลยขาขาวมากเลย แม่เธอก็เห็นไหมแม่เธอก็สวยผิวขาวแต่เธอนี่ขาดำขาเหมือนขาวัวเลย เหมือนขาวัวโดนไฟไหม้เลย <laughs> น่าเกลียดเลยเนาะ นี่ท้องก่อนนะทุกคน เธอกินเยอะไปนะเธออ้วนนะอ้วนแล้วเธอไม่สวยนะเนาะ เธอก็จะหน้าแก่กินเยอะไปอ่ะ บอกว่ากินเยอะ เนี่ย พี่หญิงเขารำคาญแล้วเนาะเธอนอนนอนดีๆหน่อย ดูที่ทุกคน ดูนางนอนดิ นอนท่าอะไรของเธอเนี่ยเนาะ เนาะ นอนอย่างนี้เลยเหรอ เธอนี่นอนไม่เป็นกุลสตรีเลย เธอจะนอนแบบพี่หญิงไม่ได้เลยเนาะนอนแบบสวยๆอ่ะ อะไร อย่าบอกว่านอนหลับเลยเหรอ หลับเหรอ หลับท่านี้เหรอเนาะ ดูดิ ไม่มาส่ง คุณปู่คุณย่าฝันดีไม่ส่งเลย หลับกันหมดเลย ดูท้องเขาดิ โนะเธอต้องทาครีมนะเนี่ย ให้ FC ส่งครีมมาให้เธอดิ เธอให้ยายโนริดิ เธอสนิทกับเขาเนี่ย เธอแค่เขาส่งครีมมาดิเนี่ยบอกว่าเธอในหน้าท้องลายเนี่ย ทำดูฟันเนี่ย เอ้าฉันนึกว่าเธอนอนแล้วนะ ฉันนึกว่าเธอหลับแล้วนะเธอนอน เฉยๆเหรอ ทุกคนดูดิ วันนี้เขานอนเขาก็เลยไม่ได้ใส่อ c เซสซอรี่ ทุกคนบอกว่าหน้ามันไส้มากเลยเนาะ ดูคนนอน นอนเหมือนคนเลย หลับเลย อย่าบอกว่าหลับนะเนาะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่เด็กนะไม่ใช่มนุษย์นะทุกคน อันนี้คือมันนาโนะ โน้เธอหลับท่านี้เลยเหรอ อะไรของเธอเนี่ย น่าเกลียดมากเลย เป็นผู้หญิงน่าเกลียดนอนน่าเกลียดนะเนาะ น่าเกลียด หลับแล้วจริงๆอ่ะ หลับแล้วเหรอ มองไม่เห็นลูกตาตาดำหมดแล้วนะ <laughs> ยังไม่หลับหรอแต่เธอเกร็งใช่ไหม เธอฟอร์มใช่ไหมเนาะ ฟอร์มให้ตาถ่ายใช่ไหม ดูหน้าท้องนี่ตึงเปี้ยเลย อ่ะพอหลับจริงๆเด็กพวกนี้ โอเคครับทุกคน ผมก็ ขอให้คุณปู่คุณย่าสุขภาพแข็งแรง นอนหลับฝันดี ขอให้ไม่ว่าเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้มีแต่ความสุข และผมก็ขอให้ FC ที่ชมคลิปพวกเราขอให้มีแต่ความสุข และความโชคดี ขอให้ โลกนี้มีแต่ความรัก สวัสดีครับ Good night ลาก่อน หญิงว่าไงลูก ยังไงหญิงห่วงตาเหรอ หญิงห่วงตาเหรอ พี่มาว่าไง เอาเจ็บเข่าไหม <laughs> ฝั่งนี้ เป็นตัวป่วน นี่ชื่อบื้อ น้ำโชคตาเคยบอกกี่ครั้งว่าเวลาฉี่ให้ออกมาฉี่ข้างนอก สอนไม่จำเลยน้ำโชคสุดหลองตา เดี๋ยวรักสะอาดเกินไป ดู ผลงานเด็กๆกัดเสื้อ ขาดกระจุย ยังไง ยังไงน้ำโชค อะไร อะไรของคุณ ถ่ายเสร็จแล้วทำเป็น สายเท้า นะไล่กันอีกแล้ว ไล่กันอีกแล้ว ตาจะไปเก็บถ่ายนาโนะกัน ตาอยู่เพิ่งเก็บเลยตา อะไรอ่ะน้ำโชค น้ำโชคเนี่ย ถ้าเขานอนตรงนี้ได้ไหม ต้องเอาเสื่อมาปู ยังไง นี่คือน้ำโชค น้ำโชค นาโนะมาแล้ว เจ้าแม่มาแล้ว น้ำโชคมายืนจองที่นะ น้ำโชคเธอเนี่ย ยืนจองที่ตัวเองไม่ได้เบาๆนะน้ำโชค หนักด้วย ว่าไงจ๊ะน้องขอบคุณตา กอดตาหน่อยดิ น้องบอก น้องง่วงนอนตาเอาน้องง่วงนอนน้องก็ไม่นอนดิ ไปนอนอย่าเล่นกันละหยุดเล่นกันได้ละ มาตากอดหน่อยตาหอมแก้ม ไม่ต้อง เห็นน้ำ ใครเนี่ยใครเนี่ยมาเนี่ยโอ้ลุงแจ็คสันลุงแจ็คสันสุดหล่อ ลุงแจ็คสันสุดหล่อแหม <laughs> ยิ้มดิ หอมแก้มทีลุงแจ็คสัน สันนานๆแจ็คสันมากอดทีนะทุกคน ลุงแจ็คสันมา แจ็คสันเธอนี่เหมือนอันนี้เลยอ่ะ <laughs> เหมือนฝรั่งมากเลย อะไรอะไรของเธอไอ้อ้วน ให้เขาตกใจหมดดูดิดูท่ายืนเขาดิ ท่ายืนก็แม็กกี้ แม็กกี้ไอ้อ้วน <laughs> แม็กกี้ แม็กกี้ เด้อ วีไอ เนาะ เนาะเทพบุตร หญิงก็ สอนตาไม่สนใจผมทำไมไม่สนใจแล้วตักสอนสาวก็รัก มาตักสอนรักทุกตัวเลย พี่มาร์คมาแล้ว พี่มาร์ค โอ้เจ็บนี่พี่มาร์คพี่มาร์คเหยียบ อะไรอะ อะไรสุดหล่อของตา พี่มักเหอะ กิน เป็นหมา ใครมาข้างหลังเราใช่ไหม ใครมาข้างหลังเราแม็กกี้มานี่กันแม็กกี้ แม็กกี้ พี่มักลงก่อนตาขอก่อนแม็กกี้นี่แม็กกี้มานี่ก่อนแม็กกี้ แม็กกี้มานี่ก่อน แม็กกี้ แม็กกี้เล่นควายกับนำโชคไปแล้ว ตาสู้แรงแม็กกี้ไม่ได้พี่มาแม็กกี้แรงเยอะ ไม่ไหวอะแม็กกี้ แรงเยอะ เสร็จแล้วก็ไปนอนเล่นละนอนไปอีกนิเวศ ส่วน มาเวลทำไม อุ้ยอ่ะ ส่วนพี่มาร์คก็นั่งตัก พี่มาร์คเป็นลูกแง่พี่มาร์คดูดิ พี่มาร์คเป็นลูกแง่ เป็นลูกแง่ไหม นะพี่มาร์ค คนเขาหมั่นไส้เอานะพี่มาร์ค ดูขนาดนั้นมาเวลใช้หางตาหมั่นไส้แล้ว พี่มาร์ค เมื่อไหร่พี่มาร์คจะลุกสักที เฮ้ยพี่มาร์คอะพี่ใหญ่ พี่มาร์คนั่งนี่ อะไรนั่งหนาพี่มาร์ค อะไรนั่งหนา ลุงมาร์ค ทุกคน มาเวลเขาอยากนั่งมากก็ รอพี่มาร์คลุกกัน มาเวล ตามแก้มหน่อยดิหอมแก้มหน่อย อ๋อพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์ค อะไรพี่มาร์คแกล้งอ่ะ ลุกเฉยเลยอ่ะ ลุกเฉยเลยมาเวล พี่มาร์คแกล้ง พี่มาร์คแกล้งเราอ่ะมาเวล นะ อ๋อ ยังไง ยังไง หอมแก้มดิ อะไร ใครมาเนี่ย หญิง ตามานอนอะไรตรงนี้อะตา ก็ตาเมื่อยอะหญิง ก็ตาเมื่อยอะ ตาหญิงจะนวดให้นวดนะแม่หญิงนวดนะหญิงนวดให้ตาหน่อย นวดดีๆนะ นวดดีๆนวดดีๆหญิงนวดดีๆนวดดีๆนวดดีๆ ไม่ใช่ นวดดีๆไม่ได้มาอันนี้ ไข่เนี่ยมาเวล มาเวล อะไรเออ <laughs> โนะผมมาแล้วตาเป็นไรอยู่ตามานอนทำไมเนี่ย โนะเขาจะนอน อะไรเอ้ยนอนพักผ่อนไม่ได้เนาะเธอนี่อะไรนั่งหนาพวกเธอ ฮะ อะไรเนี่ย หญิง เอ้ย <laughs> ใครมาเหยียบท้องอ๋อ โอ้ เธอมาเหยียบ โยนมาเวียมาเวียมาเวีย หนังมาเวีย เอ้ยเป็นไง โนโนโนช่วยตาด้วยพวกนี้มันโน โนช่วยตาด้วย หยุด โนโนโนช่วยตาหน่อยโน โนตาไม่ไหวแล้วโนโนเออ โนช่วยด้วยโน โนช่วยตาด้วยโนเออแจ็คสันเขาไม่ได้ทำตานะโนโอ้โหแจ็คสันจะมาช่วยตาเหรอ แจ็คสัน แจ็คสัน เดี๋ยวลุกกันตาจะลุกแล้ว ตาจะลุกแล้ว หยุดหยุดหยุด ไม่ไหวฉันเหนื่อย หญิงฉันเหนื่อยอ่ะ หญิงเป็นยังไงบ้าง ตา ตา ยังไง หลังตานี่ หยุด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 พี่มาร์คหยุด พี่มาร์คหยุดหยุดนี้ พี่มาร์ค หญิง เหนื่อยแล้วแม็กกี้อย่าเล่นแรง อย่าเล่นแรงแม็กกี้ อย่าเล่นแรง หญิงกินกองแก้วหญิง ยังไงอะลูก ลงก่อน อ่ะหยุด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  ไม่ติดเธอเนี่ย อ้วนมากเลยนะ ตอนนี้ อ้วนมากเลยนะ อ้วนมากมาเกี้ยมาเกี้ย เอ้ยหยุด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 อย่ามาทำน้ำโชคหยุด ไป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  หยุดอยู่นี่ หยุด หยุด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  หยุด หยุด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  การรู้ไม่ได้ โอเคโอเคโอเค โอเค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  ไปละ ไม่ไหว วาร์ปทุกคน ผมวาร์ปมาที่ห้องครับผมพอดีมีของขวัญมาเนาะมีของ ของคุณครูแปดริ้วครับผมเดี๋ยวผมเปิดเลยนะสองกล่อง สองมาเข้ามาสองมาเข้ามา เอาเข้ามานี่ เข้ามาเข้ามายังไง มีคุณนายอยู่ยืนตรงนี้ ยืนทำอะไรไม่รู้ เอาเข้ามาตรงนี้นะเข้ามายังไง ก็พ่อไม่เรียกหนูเปิดของขวัญอ๋อ ก็พ่อมันมี ไม่เยอะไงพ่อก็เลยนี้จะมาเปิด ผมเปิดเลยทุกคน คุณนาย ก็มี นมจืดทุกคนนมจืด เป็นกล่องอย่างเงี้ยทั้งหมด4กล่องครับผม สี่กล่องใหญ่ขอบคุณมากเลยครับผม เป็นนมจืด ขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็ อันนี้เขียนหน้ากล่องว่าเป็นมะม่วงนะ อันนี้มีนมจืดอีก2แพ็คครับผม แล้วก็ มีมะม่วง เป็นมะม่วงสุกครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณคุณครูแปดริ้วครับผม